สวัสดีครับมาเจอกับไอปอแกะกล่องซุปเปอร์คาร์กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะกับในช่วงวันพิเศษอย่างนี้นะครับผมในช่วงวันพิเศษส่งท้ายปีแบบนี้นะครับจะให้มาแกะรถธรรมดาธรรมดามันก็ยังไงอยู่นะครับผมสำหรับรถที่ผมจะมาแกะในวันนี้นะครับผมขอใบ้ก่อน มันเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถแห่งการเฉลิมฉลองแห่งปีเลยทีเดียวแห่งปีนี้เลยนะครับผมสำหรับรถที่ผมจะมาแกะส่งท้ายปีนี้นะครับนั่นก็คือปึ้ง Tomica Fairlady Z ตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีสีทองวิบวับคันนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Tomica คันสีทองคันนี้นะครับความพิเศษของตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ limited ผลิตเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ tomica โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เจ้ารถสีทองอลามคันพิเศษคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาชมความงามกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันจะสวยสักแค่ไหนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับไปเลย โอเคครับอ่าตอนนี้เจ้ารถ Nissan Fairlady Z ตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีก็ได้มาอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้วนะครับเอาละครับเรามาดูรอบๆกันดีกว่านะครับว่าดีไซน์กล่องมันเป็นยังไงนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของข้างหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ามีรูปรถ Nissan Fairlady Z สีทองอลามโชว์อยู่ข้างหน้านะครับข้างล่างข้างๆก็จะมีคำว่าฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วยนะครับผมเป็นการประกาศว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้างล่างดีกว่าแวบ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีชื่อบริษัทนำเข้านะครับนั่นก็คือบริษัทกเจริญทอยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ข้างล่างปึ๊บทีนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าจะเป็นแบบนี้เนาะก็จะดูเรียบๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู ข้างล่างนะครับอ่ะข้างล่างก็จะเป็น แบบนี้นะครับทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ามีเป็นภาษาญี่ปุ่นถ้าลองเดาเล่นก็คือ Nissan Fairlady Z เฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับผมอ่าอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่าโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ากล่องรถคันนี้นะครับก็จะเหมือนกับตัว Event Model ก็คือจะไม่มีการใส่ซีลมานะครับผมซีลใสๆรอบๆกล่องจะไม่มีนะครับเอาละทีนี้เรามาแกะกันเลยนะครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูกันเลย เฮ้ยยะ ว้าวข้างในมีอะไรอ่าไม่มี โอ้สีทองจริงๆสีทองอลามมากๆอ่ะมาเลยลูกแวบโอ้ Nissan Fairlady Z โอ้รู้สึกสีมันจะเข้มกว่าหน้ากล่องนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรยังสวยอยู่อ่ายังสวยอยู่เอาละทีนี้เรามาดูโดยรอบกันดีกว่านะครับอ่าเริ่มจากข้างหน้าดีกว่า ในส่วนของข้างหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีเขียนมีสกรีนข้อ Nissan นะครับแล้วก็มีการทำรายละเอียดเป็นดวงไฟ อ่าเป็นดวงไฟสีเงินๆนะครับแล้วก็ตรงกระจังหน้าก็จะทำรายละเอียดตรงกระจังหน้าเหมือนกันเลยนะครับอ่ะทีนี้ข้างๆนะครับล้อกระทะล้อกระทะอีกแล้วอ่ะทีนี้นะครับข้างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีสกรีนคำว่า Z อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ล้อกระทะ คือไม่เข้าใจว่าทำไมตัวฉลองครบรอบห้าสิบปีเนี่ยทำไมต้อง เป็นล้อกระทะด้วยก็ไม่เข้าใจนะครับอ่าประตูเปิดได้ด้วยแวบอ่าประตูเปิดได้ อ๋อเอาละข้างๆก็เป็นประมาณนี้เนาะอ่ะข้างหลังข้างหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีการทำรายละเอียดเป็นไฟท้ายอ่าเป็นไฟท้ายไฟเบรกนะครับไฟเบรกดวงมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยอยู่ตรงนี้อ่าก็จะเป็นการแต้มสีตรงนี้ก็จะมีสกรีนคำว่า Fairlady Z และคำว่า Nissan อยู่ตรงนี้ส่วนข้างล่างก็จะมีการทำรายละเอียดเป็นท่อไอเสียอ่าเป็นท่อไอเสียกลมสีมันจะกลมกลืนไปกับตัวรถเลยอ่ะทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะคล้ายๆด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ประตูก็เปิดได้เหมือนกันนะครับอ่าประตูเปิดได้เหมือนกันรู้สึกดีจังเลยเวลาที่รู้ว่าประตูมันเปิดได้เนี่ยเรามาดูข้างล่างกันดีกว่าแวบสำหรับข้างล่างนะครับก็จะมี detail ประมาณนี้ก็คือ Tomica Tomy Nissan Fairlady Z Made in Vietnam นะครับหมายเลขห้าสิบห้าสเกลหนึ่งต่อห้าสิบเจ็ดเพื่อนๆคิดว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสามารถพิมพ์มาแชร์กันได้เลยนะครับผมสำหรับผมก็ค่อนข้างสวยทีเดียวเชียวนะครับติดเรื่องล้อกระทะเนี่ยแหละทำไมต้องล้อกระทะด้วยโอ้ย รู้สึกขัดใจนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังดีที่มันเปิดประตูได้อยู่หลังจากเพื่อนๆได้ดูลักษณะโดยรอบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา showcase กันเลยดีกว่านะครับเรามาดูความสวยงามกันแบบรอบๆคันกันอีกสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยไปเลย โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้ารถ Tomica Nissan Fairlady Z ครบรอบห้าสิบปีสีทองคันนี้นะครับผมสำหรับผมมันเป็นสีทองที่ไม่ชูฉาดเกินไปมันเป็นสีทองที่มันดูมันคือมันดูแพงนะครับผมผมเพิ่งเคยเห็นสีทองที่เป็นโทนแบบนี้บนรถ tomica เหมือนกันนะครับถ้าเขาปรับให้มันเป็นสีทองที่สว่างขึ้นอีกนิดนึงที่คล้ายๆคล้ายๆกับตัวหน้ากล่องนะครับมันจะมันจะดูสวยมันจะดูแบบว่า มันจะดูเปล่งประกายมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าเป็นสีทองดูแพงนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นแบบสีทองดูแพงๆให้ก็สมกับเป็นตัวห้าสิบปีดีนะครับผมอ่าสมกับเป็นตัวเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีดีนะครับโดยรวมผมถือว่าโอเคเลยนะครับมีการเก็บรายละเอียดเก็บงานต่างๆดูดีมากๆเลยนะครับประตูเปิดได้อันนี้ผมรู้สึก happy มากๆเลยนะครับประตูเปิดได้เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ผมขัดใจนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับล้อกระทะคือทำไม ทำไมรถที่แบบว่าทำเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีที่เป็นตัวพิเศษเนี่ยทำทำไมเขาถึงใส่ล้อกระทะมาทำไมถึงไม่ไม่ทำเป็นล้อทำลายเป็นล้อแม็กให้มันดูสมกับเป็นตัวเฉลิมฉลองแบบสมก็เป็นตัวพิเศษอะทำไมถึงเป็นล้อกระทะมาก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็ไม่เข้าใจแต่คือแบบกับ Tomica นี่คือถ้าไม่นับตัวพรีเมียมนี่คือผมบ่นเรื่องล้อตลอดเลยเนี่ยรู้สึกผมจะบ่นเรื่องล้อมันหลายรอบมากๆคือถ้าเป็นตัวแบบว่าตัวอะไร standard มันยังพอมันยังพอเกณฑ์เนาะแต่อันนี้มันเป็นตัว มันเป็นตัวพิเศษอะคือถ้ามันเป็นล้อแม็กเพื่อให้แบบสมฐานะรถที่แบบว่าเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีเนี่ยมันมันน่าจะใส่ล้อที่ <laughs> มันดูแบบมันดูดีมีชาติตระกูลนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเอาไปโมน่าจะใส่ล้อแม็กน่าจะสวยเหมือนกันครับถ้าถ้าเอาไปโมนะก็โดยรวมก็สวยโอเคเลยนะครับผมตามงานก็ติดแค่ล้อกระทะ นั่นเองนะครับผมบ่นทุกรอบเลยเกี่ยวกับล้อมันเนี่ยสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับกับเจ้า Nissan Fairlady Z ตัวครบรอบห้าสิบปีตัวนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ข้างล่างได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมในช่วงปีใหม่มานี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับก็สามารถมาดูที่ช่องไอปอเป็นเพื่อนได้เลยนะครับผมเราอยู่เป็นเพื่อนกันไปยาวๆจนถึงสิ้นปีเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ได้ดูในวิดีโอนี้นะครับสำหรับรถคันต่อไปที่ผมจะมาแกะนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถที่พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับก็เปิดรถพิเศษในวันพิเศษกันแบบเต็มเหนียวเลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆจากไอปอนะครับเพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ได้ที่ช่อง YouTube และ Facebook ไอปอได้เลยนะครับผมผมก็จะลงวิดีโอทุกวันพุธและวันเสาร์เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับสำหรับรถคันต่อไปนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดมากๆเลยเพราะมันเป็นรถที่พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมผมไอปอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ